สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาเปิดกระเป๋ากันค่ะ ช่วงนี้ Poyja ชอบใช้เป็นกระเป๋าสะพายใบเล็กๆแบบนี้นะคะ ใบนี้จะเป็นของยี่ห้อ David Jones ค่ะ นี่ค่ะ เป็นกระเป๋าสะพายแบบนี้นะคะ ใบเล็กกระทัดรัดน่ารักมากเลยค่ะ ใบนี้ตอนที่ซื้อมาตรงสายตรงนี้จะเป็นสายโซ่นะคะ นี่ค่ะ เป็นสายโซ่แบบนี้นะคะ แต่ Poyja ไม่ค่อยชอบใช้กระเป๋าสายโซ่ค่ะ Poyja ก็เลยแกะออกนะคะ ใช้เป็นครีมแบบนี้ค่ะ แกะโซ่ออกมานะคะ นี่ค่ะ อ้าโซ่ออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อกันกลับเข้าไปค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ถ้าใครชอบใช้กระเป๋าสายโซ่ใช้แบบปกติก็น่ารักค่ะ ทีนี้มาเปิดดูที่ด้านในกันนะคะ นี่ค่ะ ที่ด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นช่องใหญ่หนึ่งช่อง มีช่องซิปเล็กๆที่ด้านหลัง แล้วก็ที่ด้านหน้า ก็มีช่องเล็กๆอีกหนึ่งช่องค่ะ มาดูกันเลยนะคะ อย่างแรกจะเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าสตางค์นะคะ เป็นกระเป๋าสตางค์แบบกระเป๋าใส่บัตรค่ะ ที่ด้านหน้าจะมีที่ใส่บัตรสองช่องนะคะ แล้วก็ที่ด้านหลังมีที่ใส่บัตรอีกสองช่องค่ะ อันนี้เป็นของยี่ห้อ David Jones เหมือนกันนะคะ Poyja เลือกเป็นกระเป๋าสตางค์ที่ขนาดเล็กแล้วก็แบนๆค่ะ จะได้ประหยัดเนื้อที่นะคะ แล้วก็ตรงด้านบนจะมีช่องซิปค่ะ เอาไว้ใส่พวกแบงค์พับๆหรือว่าเศษเหรียญได้นิดหน่อยนะคะ แต่ว่า Poyja ไม่ค่อยชอบพกเงินสดอยู่แล้วค่ะ ใช้แบบนี้ก็โอเคนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ มาดูที่อย่างต่อมานะคะ ต่อมาจะเป็นที่ใส่หน้ากากอนามัยค่ะ อันนี้ก็อันเล็กกระทัดรัดดีมากเลยนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เวลาเก็บก็เก็บแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ประหยัดเนื้อที่มากๆเลยนะคะ แล้วก็อย่างถัดมา จะเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นหูฟังบลูทูธนะคะ อันนี้เป็นของยี่ห้อเสี่ยวมี่ทำร่วมกับ Line Friend ค่ะ เป็นรูปหมีบราวน์นะคะ อันนี้น่ารักแล้วก็ใช้ดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ที่ด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ ที่หูก็เป็นรูปหน้าหมีบราวน์ด้วยค่ะ อันนี้ Poyja ชอบใช้ตอนวิ่งออกกำลังกายนะคะ ใช้ดีมากๆเลยค่ะ แถมน่ารักด้วยนะคะ ขนาดก็เล็กกระทัดรัดค่ะ มาดูที่อย่างถัดมานะคะ นี่ค่ะ ต่อมาจะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่สำรองค่ะ เป็นแบตเตอรี่สำรองของยี่ห้อ Eloop นะคะ ขนาด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน มิลลิแอมป์ค่ะ เป็นสีเขียวน่ารักมากเลยนะคะ อันนี้ Poyja ติดสติกเกอร์ตกแต่งเพิ่มเติมเองค่ะ อันนี้ใช้ดีแล้วก็น่ารักด้วยนะคะ ที่ด้านในก็จะมีสายชาร์จของตัวแบตเตอรี่ แล้วก็สายชาร์จ iPhone ค่ะ อันนี้เป็นสายชาร์จที่มากับตัวแบตนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสายชาร์จ iPhone ค่ะ เป็นสีฟ้าพาสเทลน่ารักมากเลยนะคะ อันนี้เป็นของยี่ห้อ Top K ค่ะ ส่วนถุงผ้าอันนี้ปอยเย็บเองนะคะ มาดูที่อย่างถัดมาค่ะ ต่อมาจะเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางเล็กๆใบนี้นะคะ ใบนี้ปอยก็เย็บเองเหมือนกันค่ะ ที่ด้านในก็จะมีหวีอันเล็กๆนะคะ อันนี้เป็นหวีของยี่ห้อ The Body Shop ค่ะ อันเล็กมากเลยนะคะ พกพาสะดวกมากๆค่ะ ก็อันนี้เป็นกระจกพกพานะคะ เป็นผ้า marimekko ค่ะ อันนี้ปอยก็ทำเองนะคะ ต่อมาจะเป็นลิปมันอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นของยี่ห้อ Laneige นะคะ ใช้ดีมากๆเลยค่ะ อันนี้ปอยใช้เป็นขนาดเล็กสามกรัมนะคะ แต่ว่าใช้นานแล้วก็ยังไม่หมดค่ะ คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นแป้งฝุ่นค่ะ อันนี้เป็นแป้งฝุ่นศรีจันทร์นะคะ ตัวตลับน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นโทรศัพท์นะคะ อันนี้เป็น iPhone เอ็กซ์ อาร์ ค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่ช่องเล็กๆด้านหน้านะคะ อันนี้จะเป็นกุญแจบ้านค่ะ นี่ค่ะ ก็มีเท่านี้นะคะสำหรับด้านในกระเป๋าสะพายใบเล็กมินิของปอย ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ